สวัสดีค่ะ นี่เป็นการรีวิวสินค้าที่ประมูลได้จากเว็บ chilindo.com ครั้งที่ 2 นะคะ สินค้าที่ประมูลได้ก็จะมี ชาร์ตวัดส่วนสูงรูปยีราฟ แล้วก็ ชุดเช็ดล้างอุปกรณ์เครื่องครัว 5 ชิ้น ก็จะเป็นพวกฝอยขัดหม้อ นะคะ แล้วก็จะมี เซ็ตไขควงอเนกประสงค์พร้อมหัวทั้งหมด 32 ชิ้น รวมราคาทั้งหมด